สวัสดีครับแซมนะครับผม แซมมาดูรถเตรียมส่งมอบกันอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ลูกค้าจากอยุธยานะครับผม เตรียมมารับในวันพรุ่งนี้นะครับผม สำหรับคันนี้จะเป็นเจ้าตัว Revo Rocco นะครับผมเกียร์ออโต้ สี่คูณสี่ด้วยนะคันนี้มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ เตรียมหล่อพร้อมส่งมอบในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ มาไกลเลยครับลูกค้าจากอยุธยานะครับมารับพรุ่งนี้นะ เหมือนเดิมครับแซมดูแลทุกขั้นตอนให้เหมือนเดิมครับขัดสีเคลือบสีสปาภายในล้างห้องคงและห้องเครื่อง รวมไปถึงเช็คระบบแสงสว่างให้นะครับผมนี่อย่างคันนี้ก็ ติดเรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะอ่า อันนี้จะเป็นตัว ตัวนี้นะครับไฟส่องสว่างตอนกลางวัน daytime เนาะไฟเลี้ยว ไฟนงไฟหน้าติดนะครับทุกอย่างนะครับผม นี่ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะ นี่ติดเหมือนกันนะครับสองฝั่งนะ นี่ดูกระจังหน้านี่เลื่อมๆเลย ดำฉ่ำๆนะ รวมไปถึงฝากระโปรงด้านหน้าดูนะครับ หล่อแล้วหล่อแล้วนะ มาดูด้านข้างกันก่อนดู ความหล่อความสวย เนียนๆเลยนะครับ ครับมาดูในส่วนของตัวซุ้มล้อ เหมือนเดิมครับ สวยงามครับผม เศษขี้ดินขี้โคลนเนี่ยจัดการให้หมดนะ ยางดำปิดปีเลยนะครับ อยากหล่อๆอย่างนี้ทักหาแซมได้เลยนะครับแซมดูแล ทุกขั้นตอนเหมือนเดิมดูภายในครับสปงสปาให้เรียบร้อย นะครับผมนี่แผงข้างนะ ทุกคันนะครับที่ออกรถกับแซมจะเป็นแบบนี้ทุกคันแน่นอนนะครับภายในนี่หอมฟุ้งเลย นะครับผม ดูผ้าหลังคาสะอาดสวยงาม นะครับผม นี่นี่มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ นี่นะครับผมมาไปดูด้านหน้ากันนิดนึง นี่ครับด้านหน้า เลี่ยมเลี่ยม ดำวาวฉ่ำๆนะครับผมนี่ดูคอนโซลคอนโซล สวยงามนะครับ นี่ คันนี้ได้ในส่วนของกล้องบันทึกหน้าให้ด้วยนี่ครับกล้องหน้ากล้องบันทึกหน้าให้ด้วย นี่เป็นระบบสัมผัส Air Auto นะครับสำหรับตัวนี้ตัว Rocco สองจุดแปด โฟร์ Wheel นะครับผม นะครับมีคันเดียวเท่านั้นนะครับคันนี้ พรุ่งนี้ลูกค้ามารับนะครับผมประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับผมเตรียมส่งมอบนะครับ ดูแม็กไลเนอร์กันหน่อย นะครับเนี่ย สวยงาม ตู้แครี่บอยตรงเนี้ย <coughs> ก็ให้ลูกค้าตามนี้เลยครับไม่มีถอดของนะครับให้ตามนี้เลย นะครับสวยงาม หล่อๆเลยนะ นี่ ดูในส่วนของตัวชัสซี เนี่ยครับ สวยงามเลย นะครับไม่เป็นสนิมนะครับสำหรับชัสซี เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเฉพาะฝั่งคนขับนะตัวนี้ นี่ครับ เลขไมล์น้อยด้วยคันนี้เลขไมล์แสนสองเท่านั้นนะครับผม ดูพวงมาลัยหนึ่งตัว cruise control เนี่ยยังอยู่ในถุงพลาสติกอยู่เลยนะครับ กุญแจก็ครบๆนะครับครบเลยครบคันนะครับผม สวยงามครับพร้อมหล่อ ทุกคันนะครับแซมดูแลให้แบบนี้ทุกคันแน่นอนนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ สวยงามครับผม รถทุกคันของแซมที่นี่นะครับรถ จะซื้อเงินสดเนี่ยไม่มีบวกแวตเลยนะครับสักบาทแถมฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับถ้าซื้อเงินสดนะจัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับตอนนี้ ไฟแนนซ์แซมก็มีรองรับนะ ใครอยากได้รถหล่อๆแบบนี้นะครับแซมยินดีให้คำปรึกษาและบริการนะโทรหาแซมได้เลยศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผมเบอร์เดียวเบอร์เดิมโทรมาได้เลยครับ สนใจทักหรือโทรหาแซมครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง โอเคครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับผม